ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คนที่มีหนึ่งในสิบข้อนี้จะมีเทวดาคอยช่วยเหลือปกปักรักษาให้โชคเสมอค่ะ ท่านผู้ฟังคะหลายคนอยากจะรู้ว่าการกราบไหว้เทวดานั้นมีอยู่จริงหรือไม่บนโลกใบนี้และหลายคนก็หวังพึ่งให้ท่านเทวดาทั้งหลายมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองหรืออำนวยอวยพรบันดาลดลให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ตนเองปรารถนาค่ะ หลายคนวิ่งบนบานศาลกล่าวกราบไหว้เทวดาจนทั่วประเทศ หวังให้ดลจิตใจในสิ่งที่ตนมุ่งหวังสำเร็จแต่บางครั้งก็ไม่สำเร็จค่ะแล้วก็กล่าวโทษเทวดาว่าไม่มีจริงจนเกิดประเด็นถามขึ้นมาว่าเทวดาที่เราเชื่อเราศรัทธาแท้จริงมีอยู่หรือไม่ คำถามแบบนี้ก็ยากที่จะหาผู้ใดมาตอบให้ได้ค่ะ นอกจากขอยกตัวอย่างของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นเรื่องเล่ามานำเสนอให้เป็นตรรกะแนวคิดก็ย่อมพอได้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่ในสายกรรมฐาน ทุกครั้งที่นั่งภาวนาในตอนกลางคืนจะมีเทพเทวดานิมิตมาหาท่าน และขอฟังธรรมขอฟังคำสวดมนต์ของท่านเป็นประจำค่ะ คราวหนึ่งหลวงปู่มั่นได้ถามว่า เทพเทวดาไม่ชอบมนุษย์ไม่ใช่หรือ เพราะว่ามนุษย์มีกลิ่นเหม็น เมื่อเทพเทวดามาอยู่ใกล้ ย่อมจะเวียนศีรษะและทนไม่ได้ ทำไมจึงลงมาฟังคำสวดของอาตมา เทพเทวดาได้กล่าวว่า เหตุที่ทนได้เพราะว่าท่านมีกลิ่นหอมตัวหอมแต่คำว่าหอมนี้เกิดจากศีลและธรรมผู้ที่หอมด้วยศีลและธรรมเทวดาก็อยากอยู่ใกล้และอภิบาลเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้คำตอบว่า แท้จริงเทวดาก็อยากจะอภิบาลมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์แต่มนุษย์นั้นจะต้องมีกลิ่นหอมด้วยศีลธรรมดังนั้นใครก็ตามที่มีศีลธรรมย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีเทพพยดาคอยคุ้มครองอยู่ในตัวอย่างนั้นแม้ว่าเราไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวที่ใด แต่ถ้าเรามีศีลมีธรรมแล้วในใจ เราระลึกอธิษฐานสิ่งใดก็ย่อมสมปรารถนา อย่างนั้นท่านใดปรารถนาที่จะให้เทพเทวดาคุ้มครองอภิบาลรักษา ขอจงเป็นผู้มีศีลห้าอันบริสุทธิ์งดงามและมีคุณธรรมเทพเทวดาทั้งหลายก็จะคุ้มครอง ซึ่งเรื่องนี้ในครั้งสมัยพุทธกาลท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็เป็นที่เกรงใจของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างให้เราได้อ่านจากพระไตรปิฎก เพราะท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นผู้มีศีลธรรมอันมั่นคง เป็นโสดาบันแล้ว แต่ก็เชื่อว่าแม้เราเป็นผู้มีศีล มีธรรม อย่างมั่นคง แม้จะไม่ได้เป็นโสดาบัน เทพเทวดาทั้งหลายก็ย่อมปรารถนาที่จะอยู่ใกล้คอยอภิบาลเราเช่นกันค่ะ บทสวดคาถาขอพรจากเทวดา เชื่อว่าการขอให้องค์เทพเทวดาคุ้มครอง จะทำให้ดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากอันตรายทั้งปวง ไม่ใช่แค่การคุ้มครอง ป้องกันภัย แต่ท่านเทวดายังให้พรในด้านต่างๆ เช่น ด้านการงาน มั่นคง ด้านความรักที่ยั่งยืน ด้านการเงินมากล้น ซึ่งเมื่อได้บอกกล่าว เอ่ยขอ ย่อมต้องทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ตั้งจิตอธิษฐานแล้วท่องบทสวดภาวนาแก่พระองค์ และเราทุกคนก็สามารถสวดคาถานี้ได้ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ค่ะ จงหมั่นสวดพร่ำทุกคืนวัน จะได้เป็นมิตรกับเทวดาผู้อารักษ์ ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย ชีวิตจะไม่ตกต่ำไม่ลำบาก ผ่านพ้นอุปสรรคร้ายไปได้ ประหนึ่งเทพเทวดามาช่วยเหลืออย่างน่ายินดีค่ะ ก่อนจะขอพรเทวดาขอให้สำรวจว่า ตนมีหนึ่งในสิบข้อนี้หรือไม่ คนสิบจำพวกที่เทวดาชอบช่วยเหลือ คนแบบไหนที่เทวดาจะเมตตารักใคร่ มีความเชื่ออยู่ว่าผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม มีความเกรงกลัวต่อบาป ละอายต่อบาป มีความกตัญญู เมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดา คนดีมนุษย์ที่ประกอบด้วยความดีมีศีล มีความกตัญญู ดังปรากฏในหนังสือพุทธมงคลอานิสงส์หน้าที่ หกสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อชุมพล พลปัญโย ใจความตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทั้งสิบทิศ ครั้งนี้พระมาตาลีเทพบุตรจึงทูลถามว่า พระองค์ทรงนมัสการทิศทั้งสิบนั้นด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทรธิราชจึงตรัสบอกแก่พระมาตาลีว่าดูก่อนมาตาลี เรานมัสการซึ่งคนสิบจำพวกคือ หนึ่ง คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ท่านผู้มีศีล สอง คนที่รักษาความสุจริตทั้งสาม คือกายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต สาม คนที่มีความเคารพแก่มารดา สี่ คนที่มีความเคารพแก่บิดา ห้า คนที่ถึงไตรสรณคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เคารพบูชา หก คนที่มีการรักษาศีลห้าศีลแปดอยู่เป็นนิจ เจ็ด คนที่ได้ทำกุศลแล้วอุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต แปด คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม เก้า คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาขนาญาติด้วยความเมตตากรุณา สิบ คนที่มีความเคารพสามีทุกวิวาราตรีมิได้ประมาท คนสิบลักษณะนี้มีคุณมาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่ผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อมาตาลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ ก็มีความเกษมสันต์หรรษา จึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น นะโมเม สัพพะเทวนังสมาโส อเวโรมหาการุณิโก สมนุสสา อทิสสถานาปกาเสสิ ปกาสิตัง อริยสัจจัง เทวตานังปการาจะ ปัจจุปันโน จะอนาคโต มังคละการังตทิฏฐติ สุมังคลัง สุปติตัง สุปภาทัง สุขาวะหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขิยสา สาธุ สุเทวตา อารักขา ประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม สุสาอาหะ นะโมเม สัพพะเทวนังสมาโส อเวโรมหาการุณิโก สมนุสสา อทิสสถานาปกาเสสิ ปกาสิตัง อริยสัจจัง เทวตานังปการาจะ ปัจจุปันโน จะอนาคโต มังคละการังตทิฏฐติ สุมังคลัง สุปติตัง สุปภาทัง สุขาวะหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขิยสา สาธุ สุเทวตา อารักขา ประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม สุสาอาหะ นะโมเม สัพพะเทวนังสมาโส อเวโรมหาการุณิโก สมนุสสา อทิสสถานาปกาเสสิ ปกาสิตัง อริยสัจจัง เทวตานังปการาจะ ปัจจุปันโน จะอนาคโต มังคละการังตทิฏฐติ สุมังคลัง สุปติตัง สุปภาทัง สุขาวะหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขิยสา สาธุ สุเทวตา อารักขา ประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม สุสาอาหะ เมื่อสวดจบแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรตามปรารถนาค่ะ บทสวดมนต์นี้ว่ากันว่าเป็นบทขอพรเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเสร็จสิ้นการสวดมนต์และบทกรวดน้ำ แผ่อุทิศ รวมทั้งแผ่เมตตาแล้วทั้งหลาย ก็พึงจงสาธยายมนต์บทนี้ แล้วจึงขอพรได้หนึ่งข้อค่ะ เมื่อได้สำเร็จผลแล้ว ค่อยอธิษฐานข้อใหม่ ขอเพียงแค่ข้อเดียวสั้นๆ คือคำอธิษฐานข้อนั้นต้องมีความเป็นไปได้ ตามสมควรแก่ฐานะและสภาพของบุคคลนั้นๆเท่านั้นค่ะ ขอเทพเทวดาทั้งหลายช่วยปกปักรักษาคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวให้อยู่ด้วยอายุยืนยาว มีความสุขไร้ทุกข์และอุปสรรคมากมาย ขอจงให้ไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตมากนัก หรือต่อให้มีก็เป็นอุปสรรคหรือปัญหาเล็กน้อยที่ตัวของข้าพเจ้าได้เผชิญหน้า การงานก็ขอให้ได้ทำที่ใฝ่ฝัน ตามจุดมุ่งหมายที่ได้คาดหวังและตั้งเป้าหมายเอาไว้ ประสบความสำเร็จมั่นคงตลอดไป การเงินก็ให้ไหลเข้ามาเทมา เทน้ำเทท่า เอื้อมตักไม่อยู่ ทำมาค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรือง มีแต่ผลผลิตที่ดีต่อการลงทุน ความรักก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา เรื่องราวความเชื่อนี้ขอให้เป็นวิทยาทาน คำบอกเล่าบอกกล่าว ถึงประสบการณ์ที่ได้พบเจอ มาทั้งทางตรงและทางอ้อมก็ดี เราไม่รู้ว่าการดำรงชีวิตให้ประสบพบเจอเรื่องราวที่ดีเข้ามาภายในชีวิตต้องทำอย่างไร หลายครั้งที่ตัวข้าพเจ้ามีเรื่องที่ต้องพบเจอปัญหาที่ยุ่งยาก ยากเกินจะแก้ไข แต่ทุกครั้งก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สิ่งนั้นไม่อาจแน่ชัดได้ว่าเป็นเพราะโชคดี หรือเพราะมีดวงชะตาที่มีเทพคอยคุ้มครองปกปักรักษาและดูแลช่วยเหลือ มาจนถึงปัจจุบันนี้หรือไม่ ซึ่งตัวเราทุกคนทำได้เพียงหมั่นสวดมนต์ภาวนา ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเทวดา หมั่นสวดมนต์ทุกวันเพื่อสิ่งที่ตัวเราได้กระทำจะส่งผลให้ตัวเราในภายภาคหน้า พบเจอแต่ความสุขความเจริญ ไร้ซึ่งความทุกข์ยากลำบากหนักหนาด้วยเทอญ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ